พระพุทธเจ้าท่านมี พุทธกิจห้าประจำพระองค์ พุทธกิจห้าคืองานของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะห้าประการ สายันแห่ธรรมเทศนัง พอตอนบ่ายสามโมงสี่โมงก็ ประทานโอวาทแก่ประชาชนทั้งหลายนับแต่พระมหากษัตริย์ลง ลงมาเป็นลำดับ อืม อาโดยแท้ภิกขุโอวารัง พอมืดเข้ามาก็ประทานพระโอวาทแก่พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆนั่นแหละ สองวาระ ตอนค่ำมาประทานโอวาทแก่พระสงฆ์ ผู้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆแล้วอัตเตเทวปัญหากัง พอเที่ยงคืนแล้วก็ เทศนาว่าการจะแก้ปัญหาพวกทวยเทพทั้งหลาย ตั้งแต่เท้ามหาพรหมลงมา ตั้งแต่ลุกเทพขึ้นไป ถึงเท้ามหาพรหมลงมา ประทานพระโอวาท แก่ บรรดาพวกเทพทั้งหลาย นี่เป็น วาระที่สาม เที่ยงคืน ทรงแสดงธรรมแก่พวกทวยเทพเทวบุตรเทวดา อินทร์พรหมทั้งหลายมาฟังเทศพระพุทธเจ้าตอนนั้น ปบาปเบวิโลกานังพอ ปัจฉิมยามแล้วเรียงยาดูสัตว์โลก สัตว์โลกแต่ละคนละคนมีใจเป็นหลักใหญ่ ใจใครมีอุปนิสัย กับศีลกับธรรมพอที่จะฉุดจะลากไปได้ พระองค์ก็เล็งดูหมด ใจใดที่หมอบ ให้กิเลสเหยียบหัวเหยียบหัวก็มองดู เพราะสัตว์โลกมีความหนาแน่นต่างกัน เดี๋ยวเราเล็งญาณดูแล้วอันไหนที่สุดวิสัยก็ผ่านไป ผ่านไป อะไรที่อยู่ในวิสัยที่จะทรงโปรดได้ก็ โปรดไปโปรดไปเนี่ยปบาปเบวิโยกานัง คือเรียงญาณดูสัตว์โลก พยานอย่างทราบตามหัวใจของสัตว์โลก ใครมีอุปนิสัยปัจจัย แล้วก็จะถึงบรรลุมรรคผลนิพพานอย่างรวดเร็วแต่ก็จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกันเมื่อเสด็จ เมื่อออกจากนั้นแล้วก็เสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน พวกที่จะรู้ธรรม มีอุปนิสัยปัจจัยจะรู้ธรรม หลุดพ้นจากทุกข์ แต่มีอุปสรรคในชีวิตจะตายในเร็ววัน พระองค์ก็เสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน นั่นแหละที่ว่าปบาปเบวิโลกานัง แล้วตอนเช้าก็ ปัจจุเสปิณฑปาตัญจะ เสด็จออกบิณฑบาต โปรดสัตว์จริงๆนะอืม เรียกว่าเทวดาอินทร์พรหมห้อมล้อมทั้งข้างบนข้างล่าง พระองค์เสด็จไปโปรดสัตว์สัตว์หมดเลย ไม่ใช่โปรดแต่มนุษย์มนาเวลาบิณฑบาตเขาได้เห็น ได้ยินได้ฟังพระโอวาทหรือพระวาจาคำหนึ่งออกมานี้เป็นมหามงคลแก่สัตว์โลกทั้งหลาย นี่ที่ว่าปัจจุเสปิณฑปาตัญจะไม่ใช่ไปบิณฑบาตเฉยๆเอามากินกินแล้วนอนก่อนแล้วดิ่นเฉยๆนะ พระองค์ก่อนที่จะบิณฑบาตแล้วบิณฑบาตก็โปรดสัตว์โลกไปในเวลานั้น นี่นะพุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้า ไม่ทรงลดละแล้ว ตั้งแต่บ่ายสามโมง ทรง เทศนาว่าการโปรดประชาชนทั้งหลายนับแต่พระมหากษัตริย์ลงมา พอตอนค่ำปะบา อาปาโดเสภิกขุวารังคือ พอตกตอนค่ำมาก็ประทานพระโอวาทแก่บรรดาพระสงฆ์ ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อ มรรคผลนิพพานจริงๆในอัตตเตเทวปัญหากรรมพอเที่ยงคืนก็ เทศนาว่าการโปรดพวกทวยเทพทั้งหลายนับแต่ท้าวมหาพรหมลงมา นี่ละพระโอวาทของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นนะ จากนั้นกับปบาปเบวิโลกานังเลขยานดูสัตวโลกใครมีอุปสัยปัจจัย มากน้อยเพียงไร พระองค์ ควรจะทรงไปโปรดในเวลารวดเร็วพระองค์ก็รีบเสด็จไปโปรดเพราะผู้นี้มีอุปนิสัยปัจจัยสามารถจะถึงมรรคผลนิพพานแต่จะตายเสียอย่างรวดเร็วก็เสด็จไปโปรดคนนั้นก่อนนั่น จากนั้นก็ค่อยวางปล่อยไว้เป็นลำดับลำดาตามบุญนิสัยของสัตว์ ผู้ที่เป็นจุงทั้งท่อนไปเลยไม่มีประโยชน์ตั้งแต่วันเกิดมาสร้างแต่ความชั่วช้าละมก จนกระทั่งวันตายก็หอบแบกหามแต่ฟืนแต่ไฟไปเผาไหม้อยู่ในเมืองผี อยู่ในเมืองคนก็เผาไหม้ตัวเองไปเมืองผีก็ไปเผาไหม้จนไปเป็นผี บาปกรรมทั้งหลายก็ไปเผาไหม้เมืองผีนู่น นี่แหละสัตว์โลกทั้งหลายไม่ได้ต่างกันนะออกจากนี้แล้วบางคนก็จะลงบางคนก็จะขึ้น ส่วนมากมักจะลงนะ เออลงทางต่ำลงทางต่ำลงทางต่ำก็คือลงทางทุกข์มากน้อยที่สร้างความ เอาบาปกรรมใส่ตัวเอง ไปทางดีก็สร้างความดีงาม สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับลำดา เพราะจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยวไม่เคยตาย ออกไปภพนี้ออกจากภพนี้ไปภพนั้นออกภพนั้นไปภพนี้ ร่างกายแตกจิตใจออก เหมือนบ้านเรือนเราพังไปสร้างหลังใหม่ขึ้นมา หลังใหม่นั้นก็มีเงินมีทองก็ของก็สร้างหลังใหญ่ก็ได้ สดสวยงดงามมีค่ามีราคาก็ได้ถ้าไม่มีเงินไปอยู่กับต๊อบก็ได้หรืออยู่ใจพุ่มไม้ก็ได้ตามแต่กรรมของตัวเองจะนิยมไม่อยู่ในสถานที่เช่นใดนั่น เรื่องจิตนี้ต้องไปหาที่อยู่ หาที่อยู่จนกระทั่งสวรรค์วิมานเทวโลกสุดท้ายก็ถึงนิพพานจิตตรงนี้ละพอถึงนิพพานแล้วหมด ปัญหาโดยประการทั้งปวง ที่เวลา สัมภเวสี หาภพหาชาตินี่เป็นสำคัญ เราจะไปภพชาติใดให้ดูตัวเอง ถ้าจิตใจของเราต่ำทรามแล้วก็เรียกว่าภพชาตินี้ของต่ำเป็นของเราแหละ ถ้าจิตใจของเราสูงด้วยอรรถด้วยธรรมแล้วภพชาติอันดีงามก็จะเป็นสมบัติของเราให้ได้เสวยต่อไป พากันจำมานะธรรมอันนี้สำคัญมากทีเดียวคือจิตใจไม่อยู่ พอออกจากร่างนี้ปั๊บเข้าร่างนั้นออกจากร่างนั้นเข้าร่างนั้น เรียกว่าจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยว ไปไม่หยุดไม่ถอยตามบุญตามกรรมของตนเอง จนก็มีวาสนาบารมีเพียงพอแล้วก็ดีดผล พ้นเลยพ้นเลย ถ้าไม่พ้นก็ต้อง วกเวียนไปมาสูงต่ำอยู่อย่างนี้นะให้ว่ากันสร้างความดีอย่าประมาทนะ จอมปราชญ์ทั้งหลายสร้างสร้างแต่ความดีงามสอนคนให้ปฏิบัติแต่ความดีงาม แต่จิตใจอันธพาลมันดึงลงดึงลงมันไม่อยากให้สร้างความดีงามนะให้สร้างแต่ความชั่วช้าละโมตายแล้วก็จมเลยจมเลย พากันจำเอานะพูดเท่านั้นแหละวันนี้ พอเข้าใจกันไม่ใช่หรือบรรดาพี่น้องทั้งหลายมา จิตใจนะสำคัญพามาวัดนี่ก็ใจพามานะ ใจพาไป ลงสุรายาเบายายาบ้าอะไรมันก็ไปของมัน ขอแต่ใจสมัครใจที่จะไปทางไหนพอใจไปทางไหนทางดีทางชั่วไปว่าความพอใจเป็นสำคัญ พอใจแล้วมันไปได้ทำได้ ทีนี้สิ่งที่พอใจหรือไม่พอใจก็เป็นกรรมของตนเอง มันก็มาเผาตัวเองถ้าเป็นกรรมชั่วถ้าเป็นกรรมดีก็มาส่งเสริมตนเองให้เป็นทางไปในทางที่ดีหลวงพากันอบรมจิตใจด้วยดี อย่าฝืนอย่าคึกอย่าคะนองเกินเหตุเกินผล กิเลสจะไม่พาใครให้สงบร่มเย็นละพาคึกพาคะนองไม่ว่าเศรษฐีก็ดุมพี ลงมาจนคนทุกข์ไร้เข็ญใจ เรื่องความคึกความคะนองของใจมันจะเต็มในหัวใจดีดดิ้น เศรษฐีก็ดีดดิ้นไปนั่นแหละสมมติกันว่ามีเงินมีทองเข้าของมากน้อยเพียงนั้นเพียงนั้นแต่จิตใจมันหิวโหย ความอยากทะเยอทะยานน้ำล้นฝั่งก็คือกิเลสตัณหา มหาสมุทรยังมีฝั่งนะฝั่งมหาสมุทรแต่นัตถิตัณหาสมานัตถินี้เป็นน้ำล้นฝั่ง อำนาจของกิเลสตัณหานี่ล้นฝั่งไม่มีฝั่ง นี่นะถ้าเราไม่หักห้ามด้วยธรรมเอาธรรมไปเป็นธรรมนมกั้นเอาไว้มันก็พออยู่ นี่ก็มีฝั่งมีฝาปฏิบัติตัวเป็นคนดีต่อไป ถ้าไม่มีฝั่งมีฝาแล้วเตลิดเปิดเปิงนะจิตใจเพราะกิเลสที่ใส่ออกไปเพื่อความเลยเถิดเลยเถิดมีอยู่ประจำทุกคน ถ้ามีธรรมเป็นเครื่องหักห้ามแล้วก็หักห้ามมามันก็มีฝั่งมีฝา ระงับดับ ความคิดความคือความกนองของตนได้ให้พากันจำเอา ถ้าปล่อยให้เป็นไปตามกิเลสตัณหาล้วนไม่มีใครดีในโลกจมทั้งนั้นแหละ แต่สวรรค์นิพพานมีนะสิ นรกเวจีมี มีไปทางทางดีไปทางทางชั่วก็มีทั้งพวกที่ฝึกฝนตนเองเพื่อไปในทางดีมันก็ไปทางดีพวกปล่อยตัวปล่อยตัวมันก็ลงทางชั่ว เพราะงั้นทางดีทางชั่วเป็นทางของคนดีคนชั่วจะก้าวเดินด้วยกันไม่มีเวลาว่างสายทางนี้ คนชั่วไปในสายทางชั่วอยู่ที่ชั่วคนดีไปสายทางที่ดีไปอยู่ในสถานที่ดีนั่น ให้เราอบรมเบิกทางของเราให้เป็นทางดีทางศีลทางธรรม ทางพุทโธธัมโมสังโฆให้มีอยู่ในใจ นี่เป็นทางที่ถูกที่ดีพาเราไปในทางที่ดี ทางชั่วความลื่นเริงบันเทิง <coughs> ความหิวโหยไม่พอนี่นี่พาให้จมนะพากันจำเอาเอาเท่านั้นละวันนี้นี่ต่อไปนี้จะให้พร